ครับสวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC ทุกๆคนนะครับตอนนี้ทุกๆคนอยู่กับผม ช่องนครแงะ เผอิญว่าผมได้ไปเจอ คลิปหนึ่งนะครับข่าวนะครับ ได้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องพระนะครับ มีเหตุการณ์ มีแก๊งต้มตุ๋นเรื่องพระสมเด็จอะไรกันประมาณนี้นะครับข้อมูลรายละเอียดผมก็ไม่เข้าใจครับ แต่ ข้อความที่ผมได้สังเกตได้นะครับ ผมได้ไปเห็น คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนั้นนะครับ บอกว่า มีคนนำพระไปปล่อยนะครับ มีคนนำพระไปปล่อยแล้ว นำพระเหรียญนั้นนะครับ นำไปปล่อยหรือว่าพระรุ่นนั้นนำไปปล่อย หรือพระอะไรรุ่นอะไรดังๆที่เขาไปปล่อยนะครับ แล้วเซียนตอบกลับมาว่า มีตำหนิไม่เหมือนนะมีอะไร ไม่เหมือน เหรียญของเขาเหมือนอย่างที่เขามีที่เขาเล่นกันที่เขาปล่อยหลักแสนหลักล้านกันอะไรประมาณนี้ครับ คือเรามีเหรียญแท้เราบอกว่าเราแท้รับมาจากวัด แต่พอเราไปให้เซียนดูเซียนบอกว่า ไม่มีตำหนินั้น ไม่ใช่รุ่นนั้นไม่ใช่รุ่นนี้เขาก็ไม่รับซื้อ
Okay.
ใช่ไหมครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายว่าการที่คุณจะนำพระไปปล่อยเป็นพระแท้จริงก็จริงอยู่ครับเป็นพระที่หลวงพ่อปลุกเสก หลวงพ่ออะไรก็ได้ครับในทั่วในประเทศไทยเนี่ย ถูกต้องครับเป็นพระแท้ แต่ถามว่าเซียนพระหรือร้านพระที่เขารับเช่าหาบูชาวัตถุมงคลนะครับ เหรียญที่เขารับเช่าหา บูชาวัตถุมงคลกัน ก็คือเป็นพระหรือวัตถุมงคลที่ ได้รับความนิยมนะครับทุกๆคนต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเรามีพระแท้รับจากมือหลวงพ่อจริงอยู่แต่พอเราจะไปปล่อยปุ๊บแล้วเขาบอกว่า เขาไม่เล่นกันไม่เล่นหากัน ใช่ไหมครับทุกๆคนต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยเพราะว่า พระที่จะมีราคาแล้วสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเงินได้เนี่ยคือต้องเป็น พระเขาเรียกพระหลักนะครับ คือพระที่ได้รับความนิยมในหลักสากลเขาเรียกว่าพระหลัก ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ จุดนี้ผมก็ ขอเป็นสื่อกลางที่จะมาชี้แจงข้อมูลตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ดูคลิปข่าวนะครับว่ามีการ ฉ้อโกงกันเรื่องพระอะไรครับว่าพระแท้พระปลอมอะไรประมาณนี้ครับแต่ข่าวจริงเท็จยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะมาอธิบายในเหตุผลตรงนี้ว่า ร้านเช่าพระ ที่เขาไม่รับซื้อแล้วเราบอกว่าเรามีพระแท้แต่เขาไม่รับซื้อก็คือเราไม่มีตำหนิตรงนั้นไม่มีตำหนิตรงนี้เขาตีเป็นเก๊ปลอม ตอนนี้ ผมจะยกตัวอย่าง สมมุติว่าผมมีเหรียญเจริญพรล่างเนี้ยผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูตำหนิเลย แล้วทุกๆคนก็ ผมคิดว่าในอนาคต ข้างหน้าเนี่ย อีกไม่กี่ปีตอนนี้ เหรียญเจริญพรล่างนะครับจะกลายเป็นพระหลักที่กระแสแรงมากเพราะว่า ช่อง YouTube ของผมเนี่ยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของคนอื่นๆด้วยที่เขาทำคลิปมาจะทำให้เป็น พระหลักในอนาคตได้ไม่ยากเพราะตอนนี้เขาก็เล่นหากันหลักหมื่นแล้ว ตอนนี้เรามาดูที่ว่าจุดตำหนิว่าของแท้เนี่ยและของปลอมเนี่ยมันจะมีตำหนิเซียนชอบพูดว่าเอ้ยของคุณมีตำหนิของผมไม่มีตำหนิ ผมไม่รับซื้อนะอะไรประมาณนี้แล้วเรามาดูดิว่าตำหนิพระแท้จริงๆมันมีหรือเปล่านี่ ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง เหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับพิมพ์เต็มองค์ นี่เพื่อนๆเห็นแล้วผมเคยชี้ตำหนิให้เพื่อนๆดูหลายหลายคลิปแล้วนะครับแต่คลิปนี้ผมจะพูดในคลิปนี้อีกทีนึง ผมจะให้ดูหลายๆพิมพ์เลยอ่ะ อย่างพิมพ์นี้นะครับ ผมจะเอาอะไรชี้ดีเนี่ย แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆรอสักแป๊บนึงครับนี่ครับผมได้แล้วปากกา จะไปแบบเร็วๆนะครับพยายามกระชับคลิปให้เร็วที่สุด นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่พระแท้รับจากมือหลวงพ่อนะครับแล้วเป็นพระหลัก เล่นหาพิมพ์เต็มองค์จะต้องมีตำหนิแบบนี้นะครับ สังเกตตรง ด้านหูของหลวงปู่นะครับ ซูมกล้องมาใกล้ๆ นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่ ถ้าเป็นพระเก๊นะครับมันจะปั๊มไม่ติดครับเพื่อนๆพลิกมาด้านหลังครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่จะต้องมีตำหนินี่ของแท้ต้องเป็นแบบนี้วิธีการเล่นหาพระแท้พระหลักนะครับ เราจะมีตำหนิชี้เป็นชี้ตายครับ เพื่อนๆบอกว่าโอ้โหผมไม่มีตำหนิตรงนั้นเซียนบอกว่าเหรียญเราไม่มีตำหนิตรงนั้นเหรียญเราไม่มีตำหนิตรงนี้ ไม่รับก็จริงครับเห็นไหมครับเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆครับก็ถูกของเขาครับเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ครับผมก็เคยว่า ไอ้พวกเซียนว่ามันเรามีพระแท้รับจากมือแต่เราไปให้เซียนเขาบอกเขาไม่รับซื้อเห็นไหมครับ เรามาดูเหรียญเนื้อบนๆครับนี่แบบลงยาว่ามีตำหนิจริงหรือเปล่า จะซูมให้เพื่อนๆดู แค่ตอนนี้ก็เล่นหากันหลักหลายหมื่นแล้วนะครับเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนี้ ถ้าใครพอมีงบประมาณก็สะสมได้ครับ นี่ครับเขาจะมีตำหนิ เหรียญแท้ของวัดเขาจะมีตำหนิทุกเหรียญครับนี่ ถ้ามันไม่มีตำหนิอย่างที่เขาบอกก็คือปลอมครับก็ถูกของเขาแล้วครับเมื่อก่อนเราก็ไม่เข้าใจนะครับเห็นไหมครับนี่เหมือนกันไหมครับนี่ ตรงยางครับเห็นไหมครับนี่มีตำหนิ และตัวหนังสือมันจะคมชัดครับมองง่ายครับแท้ตาเปล่าเนี่ยการตอกโค้ดตอกอะไรครับมันจะคมชัดไปหมด สังเกตง่ายๆแล้วเรามาดูแบบที่3นะครับ แบบไม่ตัดปีก เนื้อบนสุดครับสุดของสุดอีกทีครับนี่ มีตำหนิไหมครับ คือถ้าเป็นพระบล็อกเดียวกันเนี่ยจะต้องมีตำหนิเหมือนกันนะครับเห็นไหมทุกๆคนเพื่อนๆ แค่ตอนนี้ก็ราคาหลักหลายหมื่นแล้วนะครับนี่ถ้าใครมีงบประมาณก็สามารถ เช่าหาสะสมได้นะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ หรือทุกคนไม่อยากจะมาเล่นเหรียญรุ่นเจริญพรล่างนะครับเล่นรุ่นไหนก็ได้ครับของหลวงพ่อพัฒน์แต่ทุกเพื่อนๆก็ถ้าเกิดว่า ใครที่จะ สะสมนะครับและเก็บไว้เก็งกำไรนะในอนาคตนะครับผมก็ขอแนะนำนะครับเหรียญเจริญพรล่าง1เหรียญแล้วครับที่รู้ๆที่ผมเล่นอยู่ในขณะนี้ครับแต่ทุกคนก็ลองศึกษาดูรุ่นอื่นก็ได้ครับไม่ต้องมาเล่นรุ่นเดียวกับผมก็ได้ นี่ดูภายเงินเนื้อล่างครับมีจริงหรือเปล่านี่ตำหนิ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับทุกเนื้อจะต้องมีตำหนิครับนี่พระแท้ ผมก็เลยมารู้ตอนหลังว่าอ๋อที่เซียนเขาไม่รับซื้อ เรามีแท้จริงแต่เขาไม่รับซื้อเพราะเขา ไม่ได้เล่นรุ่นเดียวกับเราครับคือเราแท้คนเดียวสะสมคนเดียวไงครับแล้วใครจะมาเช่าเราล่ะครับทุกคนต้องคิด ในแง่นี้ด้วย ทุกคนต้องคิดในแง่นี้ด้วยนะครับ ผมก็จะเอามาอธิบาย คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเพราะผมเห็นคอมเมนต์คนเขาโต้เถียงกันว่า เรามีพระแท้แต่พอไปให้เซียนดูมันบอกตีเก๊ไม่รับเช่าเราก็โมโหใช่ไหมครับ เนี่ยนะก็เป็นที่มาที่ไปว่าผมต้องมาทำคลิปนี้ชี้แจง ก็ขอใช้ช่องทางนี้ชี้แจง เพื่อนๆที่กำลังหัดสะสมหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆ ที่เล่นพระเก่าๆนะครับแล้ว โวยวายว่ามีพระแท้แต่พอไปให้เซียนดู เซียนบอกว่าไม่รับซื้อนะครับ เซียนตีเก๊หมดไม่มีแค่ไม่มีตำหนิตรงนั้นไม่มีตำหนิตรงนี้นี่ครับผมก็ ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่าพระแท้มันต้องเป็นแบบไหนนะครับและพระปลอมต้องเป็นแบบไหน ทุกคนจะเล่นรุ่นไหนก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับ ยิ่งของหลวงพ่อพัฒน์ตอนนี้ครับสะสมง่ายแล้วตอนนี้กระแสก็มาแรงแล้ว ไม่ใช่ผมมาพูดเพื่อเพราะว่ามาปั่นกระแสอะไรทุกๆคนต้องดูในโลกของความเป็นจริงด้วยว่า ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ลองไปศึกษาดูนะครับว่าเหรียญเจริญพรล่างเนี่ยเขาเล่นหากันจริงหรือเปล่า ทุกๆคนก็ ลองศึกษาข้อมูลกันดูนะครับผมก็ขออนุญาตใช้สื่อตรงนี้เผยแผ่บารมีหลวงปู่พัฒน์นะครับ ศิษย์รุ่นสุดท้ายศิษย์ที่ผู้สืบทอดพุทธคุณนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีเหมือนเดิมนะครับผมก็มีของขวัญพิเศษมอบสำหรับให้ FC นะครับ ช่องนครแง๊ะ ผมจะมอบของขวัญ ชิ้นพิเศษเลยนะครับให้กับ FC ของผมนะครับ เพราะผมรัก FC ของผมมากนะครับผมก็มอบให้ไปเลยครับ ผมก็แบ่งให้ FC ของผมนะครับนี่เหรียญนี้นะครับ ดูความคมนะครับผมจะแกะออกมาครับ มือจะไม่สัมผัสหน้าพระนะครับ นี่เป็นไงครับดูความคมของ พระเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนเหมาะที่จะเป็นพระหลักหรือเปล่าครับ นี่ครับ เหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับผมภาคภูมิใจมากนะครับเป็น เหรียญที่ทรงคุณค่าที่สุดนะครับ พิมพ์คมชัดนะครับ พิมพ์นี้ ผมจะมอบให้กับ FC นะครับ ทายคำถามกันเข้ามาว่าครับว่า ใครตอบถูกคนแรกนะครับรับไปเลยครับ เหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อ เขาเรียกเนื้อพายลุงนะครับ พิมพ์เนื้อนี้จะสร้าง 5,999 เหรียญนะครับ เป็นเนื้อที่สวยมากมากนะครับดูความคมชัดนะครับ ผมมอบให้กับ FC ของที่น่ารัก นะครับของช่องนครแง๊ะที่คอยติดตามกันมานะครับแต่เราจะมาดูกันที่ว่าใครจะเป็นคนตอบถูกก่อน คำถามนะครับ ผมจะถามว่า จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับแวบเข้ามาในกล้องนะครับ สิ่งสิ่งนั้นคืออะไรนะครับ ที่มันจะแปลกๆในที่ผมในคลิปนะครับที่ผมยกเข้ามาในคลิปเนี่ยครับ สิ่งสิ่งนั้นคืออะไรนะครับใครตอบถูกคนแรกครับรับไปเลยครับเหรียญเจริญพรล่าง เนื้อพายลุงนะครับ คมชัดแบบนี้นะครับ เป็นของขวัญพิเศษที่ผมมอบให้กับ FC นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ NAKORN นะครับ5623ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ตรง ใต้ล่างคลิปนะครับจะมีปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างครับ กดปุ่มสามเหลี่ยมแล้วจะมีข้อมูลการติดต่อนะครับ ไลน์ของผมนะครับ NAKORN 5623 จะได้ของขวัญครับแล้วก็ พิมพ์ที่อยู่ติดต่อกลับมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งถ้าใครตอบถูกผมจะส่ง ไปรษณีย์ไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ2 วันถึงครับ หรือถ้าใครจะสนใจที่จะสะสมเหรียญเจริญพรล่าง พระหลักนะครับแบบผมก็ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้ตรงนะครับที่ LINE นะครับ NAKORN 5623 นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ